หลายคนอาจจะรู้จักรถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ แต่วันนี้ซีจะพาทุกคนมารู้จักกับท็อปสุดของพีระมิดนั่นก็คือรถไฮเปอร์คาร์ตัวแรกในรอบ 10 ปีที่ซีมีโอกาสได้รีวิว ชื่อแบรนด์ว่า Koenigsegg แบรนด์อะไรทำไมเราไม่รู้จัก เดี๋ยวมารู้จักไปพร้อมๆกันค่ะ ในแบรนด์ Koenigsegg นี้นะคะมีเรื่องที่ Amazing เกี่ยวกับผู้ก่อตั้งเขานะคะที่เริ่มก่อตั้งตอนปี 1994 ก่อน แล้วก็รถยนต์คันแรกที่ทำประสบความสำเร็จเนี่ยคือปี 2004 ต้องบอกเลยนะคะว่าซีกำลังยืนข้างๆกับตัว top class ที่สุดเฉียดเฉียด 300 กว่าล้านบาทเลยค่ะ Koenigsegg Jesko Absolut ถือเป็นไฮเปอร์คาร์ 2 ที่นั่งนะคะที่ทำความเร็วสูงสุดเหนือทุกรุ่นของ Koenigsegg ความเร็วที่ทำได้คือ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากขุมพลังเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ที่ให้ขุมพลัง 1,600 แรงม้านะคะส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ 9 สปีดและเฟืองท้ายอิเล็กทรอนิกส์รุ่นนี้ผลิตออกมาเพียงแค่ 125 คันเท่านั้น พูดถึงเรื่องของนวัตกรรมนะคะก็ยังมีการจดสิทธิบัตรอีกเยอะมากๆที่สามารถทำให้แบรนด์นี้ทำลายสถิติ Guinness Book World Record เรื่องความเร็วได้ค่ะ Jesko Absolut
ซีขอเล่าประวัติเกี่ยวกับแบรนด์นี้นิดนึงเผื่อหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ Koenigsegg กำเนิดในปี 1994 โดยคริสเตียนฟอน Koenigsegg เด็กหนุ่มวัย 22 ปีเท่านั้นที่มีความฝันวัยเด็กที่ต้องการสร้างรถยนต์สมบูรณ์แบบไร้ขีดจำกัด ทุกรายละเอียดองค์ประกอบรถต้องทำงานร่วมกันเพื่อผสานประสิทธิภาพการขับขี่ที่สูงที่สุด ที่เขาเรียกว่า Ultimate Performance ค่ะ ในรุ่นแรกได้เผยโฉมในปี 1996 ในชื่อรุ่นว่า Koenigsegg CC ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากทำให้มีอีกหลายรุ่นตามมา แต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญไม่แพ้สมรรถนะก็คือ ความพิถีพิถันค่ะ ตั้งแต่การผลิตโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ ไปจนการตกแต่งภายในทุกอย่างนั้นใช้ฝีมือคนแบบแฮนด์เมดทำด้วยมือ ใส่ใจทุกรายละเอียดทำให้รถทุกคัน เหมือนงานศิลป์งานอาร์ตที่มีเอกลักษณ์เลยค่ะ ในส่วนนวัตกรรมให้ความสำคัญกับการ R&D ซึ่งมีการจดสิทธิบัตรมากมาย จนทำให้รถหลายรุ่นทำลายสถิติ Guinness World Record เช่น ในปี 2007 Koenigsegg CCXR ถูกยกให้เป็นไฮเปอร์คาร์พลังงานสะอาดคันแรกของโลก นับเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของวงการรถสปอร์ต ที่หันมาให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดอย่างแท้จริง ด้วยการออกแบบที่พัฒนาให้ตัวรถ รองรับเชื้อเพลิง E85 และยังสร้างแรงม้าสูงสุดถึง 1,018 แรงม้า สูงที่สุดในโลกในปี 2007 แล้วค่ะ ปี 2011 Koenigsegg Agera R ทำลายสถิติด้านความเร็วสูงสุดอีกทีหนึ่ง โดยการทำเวลาอัตราเร่ง 0 ถึง 300 ต่อชั่วโมงได้เร็วกว่า Koenigsegg CCX ที่ทำไว้ในปี 2008 มากถึง 8 วินาที ถือเป็นการพัฒนาก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มีความพยายามทำลายสถิติมาตลอด จนในปี 2015 Koenigsegg One ทำลายสถิติของ Agera R มากกว่า 3 วินาที ปี 2017 ยังไม่หมด Koenigsegg Agera RS ทำสถิติความเร็วสูงสุดในรถ production ด้วยความเร็ว 447.19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปี 2019 สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ที่อัตราเร่ง0ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 31.49 วินาที โดย Koenigsegg Regera ส่วนรถที่มาโชว์ตัวในไทยมีแค่ 2 รุ่นเท่านั้น นั่นก็คือ Koenigsegg Gemera Mega GT และ Koenigsegg Jesko Absolut
ล่าสุดนี้ VVIP มาก ๆ นะคะ ประเทศไทยนะคะนำเข้ามา 2 รุ่นด้วยกันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้คือ Koenigsegg Gemera Mega GT ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นรถแบบนี้เป็นแบบ 2 ที่นั่ง แต่รุ่นนี้มาถึง 4 ที่นั่งให้ทุกคนที่สามารถจะมาสัมผัสกับ speed ความเร็วความแรงของรถ รวมไปถึงความสามารถที่รถคันนี้ทำได้พร้อม ๆ กันทีเดียว 4 คนในรถแบบนี้ค่ะ สุดยอดมาก ๆ ประตูเปิดปั๊บตั้งฉาก 90 องศาแบบนี้ ถ้าคุณสังเกตนะคะ พอมันไม่มีเสา B-pillar อยู่ตรงกลางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการขึ้นลงรถของทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังเนี่ยจะสะดวกมาก มีประตูสองฟากซ้ายกับขวาเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น แล้วก็เป็นประตูไฟฟ้า ถ้าคุณสังเกตให้ดีนะ ว่าตรงนี่ กระจกมองข้างหลังไม่มีใช้เป็นเทคโนโลยีของตัวกล้องมองหลังแทนค่ะ ซีเชื่อว่าถ้าคุณเป็นแค่คนนั่งไม่ใช่คนขับ หรือไม่ใช่คนซื้อรถที่เลือกว่าเป็นระหว่างซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์เนี่ยคุณอาจจะแบบเสพแค่บรรยากาศต่างๆ ว่าแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไง แต่เอาที่ซีมองเห็นในฐานะผู้หญิงเลยก็คือว่าคุณจะเห็นความสะดวกครบครันที่เหมือนกับรถไฮเทคไฮเทคในยุคนี้ที่สามารถมีได้ค่ะ อย่างเช่น หน้าจอลักษณะนี้นะคะ แบบจัดเต็ม 13 นิ้วนะคะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ เหมือนที่เราเคยเห็นในรถเทสลามาก่อน ด้านหน้าก็จะแบบว่าสามารถควบคุมเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรถได้ ส่วนด้านหลังค่ะ ก็เป็นเรื่องของความบันเทิงเนาะว่านี่อุ่นก้นได้ตัวเบาะนี่นะคะ เปิดกระจกได้จากตัวหน้าจอนี้นะ เปิดปิดเสียง stream Netflix นะคะช้อปปิ้งทำได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ปรับแอร์อย่างนี้ ครบครันจ้ะ เห็นไหมคะว่าถ้าภายในนี้เรามาลง detail เรื่องของเบาะและการตกแต่งภายในตัวรถนิดนึงนะคะ ก็จะมีวัสดุที่มันเป็นการหุ้มหนังนะคะ สลับสีเหลืองกับสีดำค่ะ ให้ความรู้สึกในการนั่งขับเนี่ย ข้อที่ 1 ของเรื่องไฮเปอร์คาร์เลยก็คือว่าถ้าคุณสังเกตคนนั่งข้างหน้าเนาะข้างหลังมันยังมีความแบบ นั่งแล้วมีความเอนแบบประมาณ 45 องศาได้นิดหนึ่งนะคะ อย่าคาดหวังว่านอนหลับสบายนะคะ ถ้าสบายก็ไปแถวๆเบลลี่ค่ะ <laughs> อันนี้นะคะจะเห็นว่าเบาะคนขับเนี่ยค่อนข้างนั่งตั้งฉากตั้งตรงมากๆ เหมือนกับ คิดว่าน่าจะเดาเหมือนนั่งขับเหมือนนั่งขับฟอร์มูล่าวันอะเน้นการขับแบบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็support ตอนหลังเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราบึ่งแบบ เร็วมากๆเนี่ย มั่นใจว่าการเบรกหรือการอะไรมันต้อง support ตัวคนขับด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือการมาพร้อมกับเบาะหนัง 4 ตำแหน่งนะคะ เบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยจะปรับด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทางค่ะ ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างเช่น สวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้า ช่องวางแก้วพร้อมระบบทำความเย็น ระบบอุ่นร้อน 8 ตำแหน่ง และเครื่องปรับอากาศแบบ 3 โซน หน้าจอแสดงผลเขาตัวนี้ 13 นิ้วหน้าหลังพร้อมชุดเครื่องเสียง Koenigsegg High End Audio ลำโพง 11 ตัวค่ะ มีซับวูเฟอร์มาด้วย รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และมีการเชื่อมต่อ USB port และแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายด้วยจ้ะ ดูจากมุมนี้จะเห็นเครื่องที่วางอยู่กลางลำนะคะ แล้วก็เห็นการแถมกระเป๋าเดินทางสำคัญนะจ๊ะ เพราะว่ามีช่องใส่กระเป๋าอยู่เท่านี้ค่ะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นจะยัดกระเป๋าแบบนี้ลงไปได้ทั้งหมด 3 ใบค่ะ ใครที่เห็นแล้วสนใจแล้วมีกำลังซื้อที่จะซื้อไหวบอกได้เลยค่ะว่า Koenigsegg Gemera ตัวนี้ผลิตจำนวนจำกัดในโลกเพียงแค่ 300 คันเท่านั้น ซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง Amazing มาก ๆ ค่ะ เพราะปกติแล้วรถที่สมรรถนะขนาดนี้จัดเต็มขนาดนี้ที่เป็นไฮเปอร์คาร์อาจจะผลิตเพียงแค่ 3 คันอะไรอย่างเงี้ยในโลกครั้งนี้ถือว่าเป็น mass production ทีเดียวค่ะ กับรถที่ ยอดเยี่ยมแบบนี้ สวยมากเท่มากเหมือนรถแบทแมนเลยค่ะ ดีไซน์ด้านหน้านี้นะคะ จะเห็นความเป็นแบบรถที่ดูเหมือนกับมินิมอลเท่ๆเฉียวๆ อยู่ไปได้อีกหลายสิบปีแล้วยังเท่แบบนี้แหละค่ะ แต่สังเกตถ้าเกิดเป็นหลักของเทคโนโลยีในตัวรถของการออกแบบเนี่ยนะคะ เวลาที่วิ่งด้วยความเร็วสูงๆนี่นะคะ ลมเข้ามาในตัวรถเยอะๆใช่ไหมคะ เห็นไหมคะตรงนี้เหมือนกับมีเป็นเหงือกแบบว่าสามารถระบายลมออกมาจากนี่เวลาล้อรถวิ่งเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีการปล่อยลมขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้รถนี้ ลู่ไปกับพื้นติดตัวพื้นได้มากที่สุดด้วยค่ะ วัสดุหลักเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque นะคะ ซึ่งดีไซน์ด้านหน้ามาแนวมินิมอลเลยค่ะ ทั้งกระจังหน้าและด้านข้างตัวรถเราจะเห็นช่องลมขนาดใหญ่ค่ะ นี่จะเป็นแบบ 21 นิ้ว หุ้มด้วยยาง 325/30 นะคะ พร้อมกับปรับในส่วนของช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลและดูกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณสังเกตไหมคะว่าเนี่ยแหละค่ะตัวรถเขาเนี่ยสวยงามและมีความลู่ลมถูกหลักของ aerodynamic เลยครีบด้านหลังนี้นะคะโอ้โหเหมือนกับครีบปลาฉลามเลยจะมองอีกทีเนี่ยเหมือนไหมเหมือนเครื่องบินรบ F-15 ไหมเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะคะเขามีความผูกพันอยู่กับเรื่องของเครื่องบินรบอยู่พอสมควรเหมือนกันนะถ้าคุณมาดูตัวโลโก้ตัวนี้ที่เป็นน้องโกสกุกุกูตัวนี้นะคะไม่ได้เป็นการล้อเลียนแบบใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเขามีที่มาจากการที่เขาอยากย้ายโรงงานผลิต ซึ่งไปอยู่ที่ โรงเก็บเครื่องบินพอไปอยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินรบปั๊บเนี่ยก็เลยเอาตัวโลโก้มาแปะอยู่ในรถตั้งแต่นั้นมาค่ะนี่ค่ะ โกสน้อยสีดำมีความแบทแมน อย่างที่ซีบอกคลิปนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบิน F-15 ซึ่งมีการปรับลดความสูงของตัวถัง ทีมงานเขาว่ามีการปรับแต่งตัวถังให้ลู่ลมมากที่สุดและผ่านการทดสอบมากกว่า 5,000 ชั่วโมงค่ะทำให้ค่าแรงเสียดทานของอากาศเหลือเพียง 0.278 CD ภายในห้องโดยสารจริงๆ แล้วตกแต่งอย่างเรียบหรูด้วยการคัดสรรวัสดุคุณภาพดีไม่ว่าจะเป็น Alcantara หนังแท้อลูมิเนียมและก็คาร์บอนไฟเบอร์ค่ะส่วนตัวที่นั่งนี้เน้นทรงสปอร์ตที่เน้นความบางเบาพวงมาลัยแบบ multifunction ครบทั้งปุ่มระบบสัมผัส พร้อมทั้งจอที่เป็นมาตรวัดความเร็วขนาด 5 นิ้วแสดงข้อมูลต่างๆ มีระบบความบันเทิง ซึ่งในรถเนี่ยก็จะมีจอสัมผัสขนาดใหญ่ปรับตั้งค่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ตำแหน่งเบาะเครื่องเสียงไปจนถึงข้อมูลต่างๆของรถ สิ่งที่ซีชอบนะคะคือเรื่องของความพิถีพิถันใน detail ทุกขั้นตอน ทุก material เนี่ยเป็น handmade เกือบทั้งหมดเลยค่ะ
ปิดท้ายวันนี้ก็ต้องบอกว่าถือเป็นการพรีวิวไฮเปอร์คาร์ระดับโลกคันแรกในรอบ 10 ปีของซีเลยล่ะค่ะ ราคา 2 คันนี้รวมกันแล้วมากกว่า 400 ล้านบาท และถือเป็นการมาเยือนเมืองไทยครั้งแรกของแบรนด์สวีเดน ที่ทั้งสมรรถนะสูงแล้วก็นวัตกรรมเรื่อง speed มาเต็มจริงๆค่ะ